สวัสดีครับ นี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทย คิดถึงคิดไซด์โค้ง สั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติ ทั้งวัฒนธรรม ความทรงจำและแรงบันดาลใจ เมื่อพลังของกีฬา ความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกัน มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทย อย่าลืมนะครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ ถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับ สามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับ ราคา 890 บาทเท่านั้นครับ ข่าวไซด์โค้งกลับมารายงานตัวอีกครั้งหลังจากเว้นวรรคไป 2 วันนะครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของทีมน้องใหม่ใจเต็มอย่างพลังกาญจน์ FC ที่กำลังเดินเรื่องในตลาดนักเตะอย่างหนัก และมีโอกาสจะได้แข้งต่างชาติเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งอีก 2 รายครับ อย่างที่รู้กันครับว่าพลังกาญจน์มีปัญหาเรื่องเกมรับ เห็นได้จากเกมอุ่นเครื่องที่บุกไปแพ้พีทีประจวบ FC 4-8 ครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่เซนเตอร์แบ็กที่เป็นคนไทยให้ใช้งาน หลังจากไรอันทัฟฟาซอลลี่แนวรับชาวอังกฤษเปลี่ยนใจไม่เซ็นสัญญากับทีม แม้ว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้แล้วนะครับนั่นคือเหตุผลที่ผู้บริหารพลังกาญจน์ให้ความสำคัญกับการหากองหลังต่างชาติเป็นอันดับแรก นักเตะหลายคนตกเป็นข่าวพัวพันกับทีม โดยเฉพาะในรายของวิกเตอร์คาโดโซจอมเก่าชาวบราซิลแล้วครับที่อยู่ในสถานะฟรีเอเย่นหลังหมดสัญญากับ BG ปทุมยูไนเต็ดอย่างไรก็ดีครับล่าสุดคิดไซด์โค้งได้รับข้อมูลจากสายข่าวในยุโรปมาว่ามีกองหลังดีกรีลีกเอิงรายหนึ่งที่มีชื่อว่าเมดี้ทารัตกำลังจะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเซ็นสัญญากับสโมสรไทยลีกครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดูกลุ่มกำลังของสโมสรไทยลีกในเวลานี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีกองหลังต่างชาติอยู่ในทีมกันหมดแล้วครับยกเว้นเพียงแค่พลังกาญจน์ FC ผมก็เลยมองว่าจุดหมายปลายทางของเมดี้ทารัตวัย 35 ปี น่าจะอยู่ที่กาญจนบุรีเซนเตอร์ฮาล์ฟเจ้าของส่วนสูง 193 เซนติเมตรเคยลงเล่นในลีกเอิงมาแล้ว ผ่านเกมระดับลีกเดอร์สหรือว่าดิวิชั่น 2 มากกว่า 100 นัด และเคยย้ายมาค้าแข้งในลีกกาตาร์และก็ซาอุดิอาระเบียด้วยนะครับส่วนในระดับทีมชาติเมดี้ทารัตลงเล่นกับทีมชาติแอลจีเรียชุดใหญ่ไป 15 เกม และเป็นสมาชิกของทีมชุดคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นเมื่อปี 2019 เคียงข้างสตาร์ดังอย่างริยัดมาเรส อิสมาเอลเบนนาเซอร์ และก็อิสลามซิไลมานีเพราะฉะนั้นเรื่องฝีเท้ากับประสบการณ์ของเขาจัดว่าเป็นของจริงแน่นอนครับ จุดเด่นของเมดี้ทารัตเนี่ยคืออ่านบอลดีครับ แล้วก็ยังใช้เท้าได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางตัวรับได้ทำให้ไม่มีปัญหากับการบิวอัพจากแดนหลัง และด้วยรูปร่างอันสูงใหญ่ครับทำให้เขามีทีเด็ดในจังหวะเติมเกมขึ้นมาเล่นลูก set play ต่างๆ จัดเป็นกองหลังที่ครบเครื่องรายหนึ่งเลย และน่าจะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้เกมรับของพลังกาญจน์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สายข่าวจากยุโรปเนี่ยก็ยังกระซิบนะครับบอกว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ทำเอาผมตกใจเลยครับบอกว่าเมดี้ทารัตเนี่ยไม่ใช่คนเดียวที่เตรียมแพ็คกระเป๋าบินมาประเทศไทย แต่ยังรวมถึงอาบูบาการ์ กามาร่าครับอดีตดาวยิงของฟูแล่มก็จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของพลังกาญจน์ด้วยเหมือนกัน เหตุผลก็คือบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยเติมโควต้าต่างชาติกันเต็มไปหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะในแนวรุกเสริมเข้ามาแบบเต็มระบบกันแล้ว ก็จะเหลือแค่พลังกาญจน์นี่แหละครับที่มีความพร้อมด้านเงินลงทุน และมีความทะเยอทะยานที่จะกระโดดขึ้นไปจบหัวตารางที่ยังสามารถเติมต่างชาติเข้ามาได้อีก หลังจากที่ซามูเอลโรซาตัดสินใจ ไม่ย้ายมาครับแม้ว่าจะมีการพูดคุยลงตัวในเบื้องต้นไปแล้วเพราะฉะนั้นพลังกาญจน์ต้องการหน้าต่างชาติคนใหม่และถ้าพวกเขาจะเบนเข็มหันไปเซ็นสัญญากับอาบูบาก้ากามาร่ามันก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากๆเลยนะครับและอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าด้วยซ้ำด้วยดีกรีและก็อายุของกามาร่าที่เพิ่งแตะ 30 ในขณะที่โรซ่าปาไปแล้ว 34 ปีครับและสภาพร่างกายและความฟิตของกามาร่าเนี่ยยังไงก็ดีกว่าเห็นๆครับอาบูบาก้ากามาร่าผ่านการลงเล่นในหลายลีกในยุโรปเลยนะครับซึ่งไฮไลท์ในอาชีพของเขาเนี่ยคงเป็นตอนที่ค้าแข่งกับฟูแล่มในระหว่างปี 2017 ถึง 2021 เขาได้ลงสัมผัสเกมระดับพรีเมียร์ลีก 24 นัดนะครับทำได้ 3 ประตูซึ่ง 2 ใน 3 ประตูที่ทำได้เป็นการยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีดาบิด เดเคอาและอาร์เซนอลที่มีแบรนด์เลโนเฝ้าเสาจากนั้นเนี่ยเขาก็พเนจรไปเล่นในลีกกรีซ UAE และล่าสุดกับเซปาฮานในลีกอิหร่านซึ่งเพิ่งหมดสัญญากันเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองแหละครับอาบูบาก้ากามาร่าจัดเป็นกองหน้าที่มีความเร็วแข็งแกร่งโดนชนแล้วไม่ค่อยล้มและจบสกอร์ได้ดีทั้ง2เท้าเลยนะครับยิ่งมีพื้นที่เล่นเนี่ยกามาร่ายิ่งเป็นตัวอันตรายเลยนะครับเพราะความสามารถเฉพาะตัวดีชงเองกินเองได้และพิษงรอบด้านเลยครับโปรไฟล์ระดับพรีเมียร์ลีกชื่อนี้ไม่มีของเก๊แน่นอนครับเมดี้ทารัตกับอาบูบาก้ากามาร่าจัดเป็น2ต่างชาติเกรดคุณภาพใครได้ไปก็จะช่วยยกระดับทีมได้อย่างแน่นอนครับก็มารอดูกันนะครับว่าพลังกาญจน์ FC จะได้ทั้งเมดี้ทารัตกับอาบูบาก้ากามาร่าอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับส่วนในรายของแอนดรอส ทาวน์เซนเนี่ยอีกหนึ่งแข้งดีกรีพรีเมียร์ลีกพลังกาญจน์ก็ยังอยู่ระหว่างเจรจาพูดคุยแนวโน้มเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆนะครับทุกอย่างยังดำเนินการไปตามขั้นตอนและน่าจะได้รู้คำตอบกันในเร็วๆนี้ถ้าเกิดพลังกาญจน์ได้ทั้งอาบูบาก้ากามาร่าและแอนดรอส ทาวน์เซนเข้ามาประสานงานในเกมรุกร่วมกันเนี่ยก็น่าจะเป็นฝันร้ายของทีมคู่แข่งในไทยลีกเลยนะครับและเป้าหมายจบ top three ของตารางก็อาจจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปครับถ้าเกิดว่าทั้งคู่เกิดเล่นกันเข้าขาและ top form ขึ้นมาแต่ก่อนอื่นพลังกาญจน์ต้องพยายามเร่งปิดดีลที่เหลืออยู่ให้จบให้เร็วที่สุดนะครับยิ่งภายในสัปดาห์นี้ยิ่งดีเลยเพราะตอนนี้เข้าสู่ช่วงโปรแกรมอุ่นเครื่องแล้วมันคือการลองทีมขั้นสุดท้ายก่อนฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นซึ่งจำเป็นต้องมีนักเตะอยู่ในทีมครบแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนจะได้ลองแท็กติกอย่างเต็มที่ได้มีเวลาประเมินนักเตะว่าใครเล่นได้ไม่ได้เพื่อหาระบบที่ลงตัวที่สุดนักเตะชุดที่ลงตัวที่สุดและวิธีการเล่นในทุกรูปแบบจะได้มีความพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้านะครับความจริงสโมสรเนี่ยควรเสริมผู้เล่นให้ครบก่อนเปิดฤดูกาลประมาณ1เดือนแล้วล่ะครับแต่ตอนนี้เหลืออีก3สัปดาห์ฤดูกาลก็จะเปิดแล้วแต่พลังกาญจน์ FC ยังปิดตลาดไม่ได้ยิ่งปล่อยให้ยืดเยื้อเท่าไหร่มันก็จะยิ่งส่งผลต่อการเล่นในช่วงต้นฤดูกาลได้นะครับนี่คือโจทย์ใหญ่ที่ผู้บริหารของพลังกาญจน์ต้องพยายามหาทางแก้ไขให้ได้แหละครับข้ามมาที่การท่าเรือ FC ครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าดีลของเอสซัม อัล-ซูบี้ดาวยิงทีมชาติโอมานล่มลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะนักเตะมีปัญหาบาดเจ็บแฮมสตริงรบกวนจนตรวจร่างกายในไทยไม่ผ่านครับมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลไม่มีทีมไหนอยากแบกรับความเสี่ยงอาการบาดเจ็บของนักเตะใหม่การท่าเรือก็ต้องเลือกรักษาผลประโยชน์ของสโมสรเอาไว้ก่อนทำให้ไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นครับก็นับเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะอัลซูบี้เป็นนักเตะที่มีระดับจริงๆครับเป็นกองหน้าเบอร์1ทีมชาติโอมานสถิติยิงประตูสม่ำเสมอทั้งกับสโมสรและทีมชาติน่าจะเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกของสิงห์เจ้าท่าได้ แต่ในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ท่าเรือก็ต้อง move on ครับและมองหาเป้าหมายใหม่เพราะต้องอย่าลืมว่าไทยลีกจะกลับมาแข่งกันในอีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องรีบเซ็นนักเตะต่างชาติโควต้าสุดท้ายเข้ามาโดยเร็วที่สุดจะได้มีเวลาปรับตัวกับทีมและทำความคุ้นเคยกับระบบการเล่นครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ดีเนี่ยต้องยอมรับว่าเอสซัม อัล-ซูบี้ไม่ใช่นักเตะที่อเล็กซานเดรกามา request มานะครับเพราะการท่าเรือตกลงทางวาจากับนักเตะได้ตั้งแต่ก่อนตั้งโค้ชชาวบราซิลซะอีกนะครับแต่พอเกิดการยกเลิกดีลนี้ทีนี้แหละครับกามาก็จะได้หานักเตะที่ตัวเองต้องการนักเตะที่เข้ากับแท็กติกของเขาและนักเตะที่มีทัศนคติแบบที่เขาอยากได้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วนักเตะคนนั้นจะเป็นใครถ้ามีข้อมูลอะไรมาอัปเดตคิดไซโค้งจะรีบหยิบมารายงานทันทีนะครับส่วนเอสซัม อัล-ซูบี้ก็ได้เดินทางไปหามูเซนอากาซานีกองหน้าของทรูแบงคอกยูไนเต็ดเพื่อทำการร่ำลาเพื่อนร่วมชาติหลังจากตรวจร่างกายไม่ผ่านครับซึ่งอัล-ซูบี้จะกลับไปค้าแข้งในลีกอิรักเช่นเดิมหลังทำการต่อสัญญากับอัลคูวาอัลจาวิยาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขยับมาที่อุทัยธานี FC กันบ้างครับล่าสุดก็จัดการดึงชิโกซี่เอ็มบ้ากลับมาค้าแข้งเป็นคำรบที่ 3 หลังจากเคยอยู่กับช้างป่าห้วยขาแข้งมาแล้ว 2 ช่วงในฤดูกาล 2021-22 และฤดูกาล 2023-2024 นะครับเอ็มบ้าวัย 27 ปีจัดเป็นริมเส้นที่มีฝีเท้าจัดจ้านไปกับบอลได้เร็วมากและจะเข้ามาเป็นอาวุธใหม่ของอุทัยธานีในการโจมตีคู่แข่งครับจริงอยู่ว่าเขาเนี่ยยังขาดความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายแต่ก็ถูกทดแทนด้วยการสร้างสรรค์เกมและถ้าวันไหนเข้าฝักเนี่ยนะครับก็หาคนมาหยุดเขายากอีกอย่างเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรมากเพราะคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของทีมเป็นอย่างดีจะมีแค่เรื่องของแท็กติกที่ต้องทำความเข้าใจกับระบบการเล่นของจิโน่เลเตรี่ส่วนเรื่องอื่นๆไม่มีอะไรน่าห่วงสามารถส่งลงสนามใช้งานได้เลยนี่คือเหตุผลที่อุทัยธานีเซ็นสัญญากับชิโกซี่อีกรอบท่ามกลางคำถามของหลายคนนะครับว่าดึงกลับมาทำไมส่วนติอาโก้ อัลเวสดาวยิงชาวบราซิลที่ตัดสินใจโบกมือลาอุทัยธานีแบบกระทันหันเนี่ยทั้งที่เดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวซ้อม pre-season ที่เกาะสมุยกับทีมแล้วล่าสุดเขาก็ย้ายกลับไปค้าแข้งในเกาหลีใต้อีกรอบหลังจากเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเจจู FC ทีมในเคลีกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับวกรถลงมาที่ พีที ประจวบ FC ครับซึ่งคิดไซโค้งจะมาอัปเดตตลาดรอบนี้ของต่อพิฆาตให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆซึ่งล่าสุดพวกเขาเสริมแข้งต่างชาติเข้ามาครบแล้วครับหลังได้โรดริโก้ ดิอาสกองหน้าชาวบราซิลวัย 31 ปีมาจากปีนัง FC ทีมในลีกมาเลเซียเข้ามาเป็นโควต้าสุดท้ายไทยลีกเนี่ยถือว่าเป็นลีกที่ 3 ในอาเซียนของดิอาสแล้วนะครับหลังก่อนหน้าที่จะมาเล่นที่มาเลเซียเขาก็เคยไปค้าแข้งในวีลีกเวียดนามถึง 3 ปีเพราะฉะนั้นน่าจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของประจวบได้ไม่ยากนอกจากนี้ประจวบยังเติมอุซามาเทียงคำเกมรับลูกครึ่งไทยโมร็อกโกเข้ามาอีกรายครับซึ่งถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็เซนเตอร์แบ็กน่าจะเข้ามาเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกของทีมได้เป็นอย่างดีครับต้องบอกเลยนะครับว่าประจวบเป็นอีกหนึ่งทีมที่เสริมต่างชาติได้เข้าตาในตลาดรอบนี้ครับก่อนหน้านี้ก็ได้ทั้งเซอร์เดียนเคิร์สโตวิชกองกลางชาวมอนเตเนโกรมิเชลกองหน้าชาวบราซิลแล้วก็อารอนโอลานาเร่ดาวยิงชาวไนจีเรียเข้ามาแล้วไหนจะตัวอาเซียนอย่างนิกเทเลอร์ปีกลูกครึ่งทีมชาติกัมพูชาและอาเรียนอูเกวิกเกมรับชาวฟิลิปปินส์ก็น่าจะช่วยทำให้ขุมกำลังของทีมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นก็มารอดูกันครับว่า พีที ประจวบ FC ในยุคปั้นนักเตะสายเลือดใหม่ภายใต้การนำทัพของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐจะยังรักษามาตรฐานการเล่นและจบอันดับด้วยเลขตัวเดียวเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาได้หรือเปล่าเวลาเท่านั้นจะเป็นคำตอบครับมาต่อกันที่อยุธยายูไนเต็ดที่ยังพยายามเดินหน้าเสริมทัพในตลาดนักเตะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งล่าสุดพวกเขาก็น่าจะได้กองหน้าดีกรีทีมชาติไทยเข้ามาร่วมทัพครับเขาคนนั้นก็คือชนานันท์ป้อมบุปผาชนานันท์กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังจากหมดสัญญากับ BG ปทุมยูไนเต็ดและเขาก็เข้ามา test แข่งกับนักรบอยุธยาได้สักพักแล้วนะครับพร้อมทำผลงานเข้าตาทีมสตาฟและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็น่าจะได้เซ็นสัญญาในเร็วๆนี้ทำให้อยุธยาจะกลายเป็นทีมรวมดาวไทยลีกสมัยก่อนเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ทั้งสารวัตรเดชมิตรวรุษเมฆมุสิกแล้วไหนจะได้คู่หูอุทัยธานีอย่างวัฒนากรสวัสดิ์ละครกับจักริดลาดตระกูลเข้ามาเป็นแกนของทีมอีกนะครับซึ่งประสบการณ์ของนักเตะเหล่านี้เนี่ยน่าจะช่วยทีมได้เยอะเลยส่วนแข้งต่างชาติเนี่ยอยุธยาคว้าเข้ามาเสริม3รายแล้วครับประกอบไปด้วยดิเอโก้คาริโอกากองหน้าชาวบราซิลเอดูอาโดคาอูแนวรับชาวบราซิลแล้วก็วังฮยอนซูเกมรับชาวเกาหลีใต้ที่อยู่ในทีมคว้าเหรียญทองฟุตบอลเอเชียนเกม 2018 ชุดเดียวกับซอนฮึงมินขณะที่โควต้าอาเซียนก็ไปดึงดิแลนเดอร์บรูเกอร์มิดฟิลด์ทีมชาติฟิลิปปินส์เข้ามาตัดเกมตรงกลางสนามครับเชื่อว่าทีมของโค้ชกัสจักริดสิริวัฒนาศาสตร์จะยังไม่หยุดเพียงเท่านี้หรอกครับน่าจะมีการเสริมแข้งต่างชาติและอาเซียนเข้ามาอีกเพราะมีบางคนมาทดสอบฝีเท้ากับทีมแล้วซึ่งอยู่ระหว่างประเมินผลงานว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านอยุธยาก็ต้องไปมองหาในตลาดนักเตะอีกครั้งแหละครับมากันที่เรื่องราวของศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวยิงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับซึ่งอยู่ๆก็ตกเป็นข่าวลือในทวิตเตอร์แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับบอกว่าจะย้ายไปเล่นในสเปนกับเรอัลซาราโกซาบ้างเรอัลบายาโดลิดบ้างเรอัลโอเบียโดบ้างหรือแม้แต่ฮีเรนวีนสโมสรในเอริวิชีลีกเนเธอร์แลนด์นะครับคิดไซโค้งก็ขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงเลยครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2025-2026 อย่างแน่นอนเพราะเขาเพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทีมไปครับและได้รับมอบหมายให้ใส่เสื้อหมายเลข10หากจะย้ายทีมตอนนี้ยังไงก็ไม่ make sense แหละครับอีกอย่างคือบรรดาทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับศุภณัฏฐ์เนี่ยมีความเป็นไปได้น้อยมากที่จะมาสนใจนักเตะในอาเซียนนะครับก็จริงอยู่ครับว่าฮีเรนวีนอาจจะเคยมีดวนวันเฮาแบ็กซ้ายทีมชาติเวียดนามอยู่ในทีมแต่ดวนวันเฮาก็ไม่เคยได้รับโอกาสลงสนามกับทีมชุดใหญ่แม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นการที่ฮีเรนวีนจะมาสนใจศุภณัฏฐ์ก็เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลองไปสืบค้นต้นตอของข่าวลือนี้จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นแอคหลุมที่ปั่นเรื่องนี้ขึ้นมาเองแบบไม่มีที่มาที่ไปพอสื่อท้องถิ่นของสเปนเห็นก็ติดกับและเผลอไปเล่นข่าวนี้ด้วยทั้งที่มันเป็นแค่เรื่องที่ถูกกู่ขึ้นมาครับตัดกลับมาที่ศุภณัฏฐ์ตอนนี้เนี่ยเขากำลังโฟกัสกับการเรียกความฟิตกลับลงสนามและพยายามไปแสดงฝีเท้าในศึกเอเชียอีลิทอีกครั้งเพราะปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่คือทางลัดที่จะทำให้เขามีโอกาสได้ย้ายไปเล่นในต่างประเทศอีกถ้าเกิดว่าเจ้าแบงค์ยังโชว์ฟอร์มได้ดีในถ้วยสโมสรเอเชียมันก็ต้องมีสโมสรจากต่างแดนวิ่งเข้าหาส่วนจุดหมายปลายทางจะไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้โชคชะตานำพาไปแล้วกันครับแต่ถ้ามองตามความเป็นจริงเนี่ยตลาดแรกที่รอเขาอยู่ก็คงหนีไม่พ้นเจลีกที่ให้ความสนใจนักเตะไทยแบบจริงจังและถ้าเกิดพิสูจน์ได้เห็นว่าเล่นดีเล่นได้เนี่ยนะครับค่อยต่อยอดไปเล่นในยุโรปก็ยังไม่สาย แต่มันก็มีโอกาสที่ศุภณัฏฐ์จะเดินทางลัดไปเล่นในยุโรปได้ทันทีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเขาเกิด top form ยิงประตูแบบเป็นกอบเป็นกำในถ้วย ACL Elite ก็อาจจะมีสโมสรในยุโรปมาปิ๊งฟอร์มแล้วก็ดึงตัวไปทันทีเลยก็ได้นะครับแต่อุปสรรคใหญ่ของศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็คือเรื่องสัญชาตินี่แหละครับบางลีกในยุโรปจำกัดโควต้านักเตะนอกทวีปการย้ายทีมก็เลยเกิดขึ้นยากซึ่งต่างจากเคสของนิโคลัสมิเคลสันที่เกิดและโตในยุโรปเล่นฟุตบอลอาชีพในยุโรปมาตลอดเขาก็เลยแทบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยครับในขณะที่ศุภณัฏฐ์หากต้องการไปถึงจุดนั้นต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีข้อเสนอจากต่างแดนที่ถูกยื่นเข้ามาจริงๆและมันเป็น timing ที่เหมาะสมเป็นสโมสรที่มาจากลีกที่ใหญ่กว่าผมเชื่อว่ายังไงซะบุรีรัมย์ก็จะปล่อยศุภณัฏฐ์ไปเติบโตในอาชีพครับเพราะที่ผ่านมาสโมสรก็ไม่เคยปิดกั้นนักเตะหากได้รับโอกาสที่ดีจริงๆอย่างในเคสของสุภโชคสารชาติที่ไปได้ดิบได้ดีกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรหรือแม้แต่ศุภณัฏฐ์ที่เคยไปอยู่ในลีกเบลเยียมกับ OH ลูเวนมาแล้วเหมือนกันแหละครับปิดท้ายที่ทีมชาติไทยชุด U23 ที่ลงสนามนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม U23 ชิงแชมป์อาเซียนพบกับเมียนมาโดยไทยขอแค่ไม่แพ้ก็จะการันตีผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศขณะที่เมียนมาต้องชนะเพื่อลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปครับ11ตัวจริงเกมนี้ของทีมชาติไทยมีการปรับในเกมรับ2ตำแหน่งครับจากเกมที่ชนะติมอร์เลสเต้พิชิตชัยเสียนกระโทกแนวรับจากโปลิสเทโรลงเล่นแทนชนภัทรบัวพันธ์ที่ได้พักหลังจากมีอาการบาดเจ็บจากเกมก่อนและกิติพัฒน์กุลภาประจำการแทนที่ของพลเอกมณีกรครับเกมนี้กลายเป็นเกมที่ทีมชาติไทยมีโอกาสกดดันและครองเกมเหนือกว่าเมียนมาทุกทางเลยครับแต่กลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้และหวิดจะโดนเอาด้วยเมียนมาสวนหลายทีเหมือนกันก่อนจบเกมด้วยสกอร์ 0-0 แต่สกอร์นี้เนี่ยก็ยังส่งให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยจะไปเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซียในวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคมนี้เวลา 2 ทุ่มตรงครับเกมนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเหนือกว่าทั้งการครองเกมการเข้าไปกดดันในพื้นที่สุดท้ายแต่ปัญหาก็คือจังหวะจบของเรากลายเป็นไม่คมพอครับซึ่งพอจบไม่ได้เกมของเมียนมาที่ดูจะไม่มีอะไรก็กลับกลายมาเป็นหนูไม่กลัวน้ำร้อนเล่นเข้าหาแนวรับไทยหลายทีและมีโอกาสจบแบบได้ลุ้นในบางจังหวะด้วยซ้ำไปแต่ก็ต้องชม2เซนเตอร์ของไทยทั้งภัทรพลศึกษากิจและก็พิชิตชัยที่ช่วยกันบล็อกช่วยกันสกัดจังหวะสำคัญของเมียนมาได้หลังจากนี้เนี่ยน่าจะเป็นการบ้านชิ้นโตของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับในการปรับศูนย์เกมรุกให้เฉียบคมกว่านี้โดยเฉพาะลูกยิงไกลที่เกมนี้ผมเห็นความพยายามของน้องๆเหมือนกันที่พยายามจะเจาะตรงกลางด้วยการยิงไกลแต่กลายเป็นว่ายิงข้ามคานไปเยอะซึ่งโค้ชวังเองสมัยเป็นผู้เล่นก็มีทีเด็ดที่ลูกยิงไกลครับงานนี้โค้ชวังต้องจับติวเข้มหนักๆรวมถึงจังหวะเข้าทำที่น่าจะต้องดีกว่านี้การเล่นร่วมกันความผิดพลาดตรงนี้ต้องมีให้น้อยนะครับเพราะต้องยอมรับว่าชุดนี้มีปัญหาในเรื่องของการรับมือกับทีมคู่แข่งที่ใกล้เคียงกันซึ่งไม่ได้เป็นตอนที่โค้ชวังนะครับแต่เป็นมาตั้งแต่ยุคของทาคายุกินิชิกายะแล้วฉะนั้นเกมกับอินโดนีเซียนี่คือบททดสอบชั้นดีที่จะได้เห็นเพราะว่าตัวผู้เล่นของอินโดนีเซียชุดนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีตัวลูกครึ่งลูกเสี้ยวเหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่แต่คุณภาพผู้เล่นและระบบการเล่นถือว่าไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยเพราะนี่คือตัวผู้เล่นที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นการที่โค้ชวังต้องการอยากจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ให้ได้ การหักด่านกับอินโดนีเซีย ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะพวกเขาเป็นเจ้าภาพบรรยากาศความคุ้นเคยทุกอย่างเหนือกว่าไทยแน่นอน แต่อยู่ที่เด็กๆของโค้ชวังละครับว่าจะทำได้หรือเปล่า และเหนือสิ่งอื่นใด ผมก็ยังยืนยันเสมอครับว่าทีมชุดนี้ต้องอดทนให้เวลาโค้ชวังกันหน่อยที่พูดมาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าปกป้องโค้ชวังนะครับแต่ระยะเวลาที่เข้ามาของโค้ชเนี่ยมันน้อยจริงๆครับและอย่างน้อยๆรายการนี้เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้ ก็ถือว่าค่อยๆไต่บันไดไปทีละขั้นละกันกินข้าวทีละคำให้เวลาโค้ชวังสร้างทีมกันไปไว้วัดกับ 2 รายการหลักทั้งชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและซีเกมค่อยมาดูใจกันอีกทีนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าทีมชาติไทยชุด U23 มีเตะรอบรองชนะเลิศฟุตบอล U23 ชิงแชมป์อาเซียนกับอินโดนีเซียวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคมนี้เวลา 2 ทุ่มตรงก็สามารถติดตามได้ทางไทยรัฐทีวี BG Sport AIS Play แล้วก็ True Vision Now แล้วครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ 890 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซด์โค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ